โอเคสวัสดีนะครับจากร้าน Marcos Shop นะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับจะเป็นกระจกใส่ใต้แฮนด์นะครับ อันนี้ผมจะใส่รถ RE หกห้าศูนย์ นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าชิ้นงานจะเป็นยังไงนะครับ แพ็ค bubble มาอย่างดีนะครับ ครับเนี่ยเรามาแกะด้านในให้ดูกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับอันนี้จะเป็นตัวกระจกนะครับ งานสวยมากๆเลยนะครับ นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัว ตัวรองครับเป็นบูทนะครับตัวนี้ก็ ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับตัวนี้ อันนี้จะเป็นตัว ที่ใส่ใต้แฮนด์นะครับ เดี๋ยวขอแกะนะครับ อันนี้จะเป็นตัวเกลียวนะครับสามารถใส่ใต้แฮนด์ได้นะครับหรือว่าใส่แบบ ปกติก็ได้นะครับ แล้วก็ ขาจับนะครับจะมีแบบสั้นนะครับแล้วก็แบบยาวนะครับ เรามาดูตัวยาวนะครับก็แบบนี้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นตัวสั้นนะครับ ขาจับจะให้สองชุดนะครับ ก็ไม่ ก็แล้วอันนี้เป็นประแจนะครับอันนี้แถมให้เลยนะครับในกล่องครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูงานกระจกอีกทีนะครับ จะมีตัวอักษรนะครับ ตรงนี้นะครับ มองเห็นชัดเลยนะครับตัวนี้เป็นเลนส์ใสนะครับ งานสวยมากตัวนี้ เรามาดูตอนติดตั้งเสร็จกันเลยนะครับ